ใกล้ชิดนะครับกับสาวๆบ้างดีกว่าที่วันนี้เนี่ยนะครับมีโชว์สุดพิเศษมาฝากพวกเรานะครับชาวรีวิวบันเทิงด้วยนะครับ อย่ารอช้าครับไปพบกับพวกเธอเลยกับ SiameseKittenz
ก็ไม่เคยจะมีความรักสักที ก็ไม่มีอะไรเป็นสีชมพูคนอื่นคู่กันชิมชมหัวใจ เราได้แต่ก็ดูไม่รู้ไม่เคยมาโนเรื่องหัวใจ แต่ทำไมพอมาได้พบเจอเธอ ก็ได้เจอเรื่องราวชีวิตแตกต่างทุกอย่างเข้ามาไม่ทันตั้งตัว ไม่มีส่งสัญญาณเป็นเหมือนเรื่องในความฝัน ทุกความรู้สึก มันเปลี่ยนไป สับสนอะไรอย่างนั้น หัวใจเริ่มเดาไม่ถูกใครทำให้ต้องไว้วันมันไม่แน่ใจ เธอคนนี้ใช่หรือเปล่า Please show me now หานี่หานี่หานี่เลยไม่เตือนฉันสักที หัวใจฉันคิดไง
นะครับเชิญครับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะไหมกัปตันวงค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะลิวค่ะ
สวัสดีค่ะเฟค่ะ
สวัสดีค่ะแพตตี้น้องเล็กของวงค่ะ
โอ้โห น้องเล็กของวงนะเวลาเหลือน้อยเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราจะไปเมาส์ไปคุยกันต่อทางช่อง 28 แล้วก็มีโชว์สุดพิเศษมาฝากต่อเนื่องกันด้วยนะครับตอนนี้หมดเวลานะครับกับทางช่อง 33 แล้วพวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รีวิวบันเทิงทางช่อง 28 นะครับผมจอห์นวินยูนะครับ
และลูกแก้วการกมลค่ะ
ดีกว่านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้มาโชว์ด้วยนะครับกับเขาเรียกว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์นะครับเรื่องNotification เตือนนักรักซะเลยนั่นเองนะครับซึ่งเรามีโอกาสได้ร่วมทำเพลงนี้ด้วยแล้วก็นำเสนอเพลงนี้ด้วยพูดถึงผลงานเพลงนี้หน่อยครับ
ก็
ใครเล่าดีใครเล่าดีใครเล่าดี
สำหรับเพลงนี้นะคะก็ชื่อ
ครับนี่น้องเล็กทำงานตลอดเลยกัปตันทำอะไรบ้างเนี่ยฮะ อ๋อกัปตันเหนื่อยอยู่กัปตันเหนื่อยอยู่โอเคโอเค
อ่ะพี่ใหม่ค่ะ
พี่ใหม่พูดก็พวกเราจริงๆ
ได้หมดได้หมด
พวกเราก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเพราะว่ามันก็เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ของเราอีกครั้งเพราะเราพวกเราไม่เคยทำงานประกอบซีรีส์เลยอะ
ครับ อืม
อื
ค่ะ
อืม
แล้วผู้กำกับใส่แบบเพลงของเราไปแทบจะในทุกช่วงของซีรีส์เลยอะค่ะ
ม
อืม
มันก็เลยทำให้คนติดหูมากขึ้น แล้วก็อยากจะมาฟังว่าใครเป็นคนร้องมากขึ้นนะคะ
อ๋อ ใช่แล้วกระแสซีรีส์เรื่องนี้นี่คือดีมากเลยเนาะได้ดูกันไหมคะแล้วรู้สึกไงบ้าง
อืม
ดูค่ะ
ดูค่ะ ดูแล้วได้ยินเสียงเพลงตัวเองแล้วมันยังไงคะ
ก็ หลอนหูค่ะ
ดี
ร้อนหูเลย
ติดหูดีค่ะชอบเพราะว่าหลอนหู
เออแหมเฮ้ยแต่ว่าน่ารักมากๆเลย
อ่ะนี่ ใช่แล้ว
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมีโชว์ด้วยนะครับ
อืม
ครับผมฝากหน่อยครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีเพลงประกอบซีรีส์ Notification เตือนนักรักเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มีมิวสิกวิดีโอที่กำลังจะเป็นเวอร์ชั่นของเราอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ
ใช่
ครับผมอืม
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากที่มีเพลงประกอบแล้วก็ซีรีส์นะคะ
อืม
ก็สามารถดูได้ที่ช่อง
อืม
33 นะคะ
ครับผม
ค่ะ
เวลา 5 ทุ่ม 20 นะคะ แล้วก็
เออ
ตอนจบนะคะ เสาร์หน้าทางแอป Mello ค่ะ
อืม
เอ้ยห้ามพลาดเด็ดขาดจะจบแล้ว
อืมโอ้โหดีมาก ดีจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวขออีกนิดนึง
ขายของเก่ง
แล้วถ้าเกิดอยากจะไปติดตาม Siamese Kittens น่ะติดตามได้ที่ไหน
Facebook ค่ะ
เออ
Facebook ค่ะทางเพจ Siamese Kittens นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ KelbaMusic ก็ได้ค่ะ
โอเคอย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวสาวๆเขาจะมีอีกหนึ่งโชว์
มีโชว์อีก
มาฝากกันเพราะว่าชาวช่อง 28เขายังไม่ได้ดูกันไง
ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอมอบเวทีนี้นะครับให้กับสาวๆ Siamese Kittens เลยแล้วกันนะครับเชิญเลยนะครับอ้าวคุณแม่ออกมาคุณแม่ออกมา
เออไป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 
โอ้โห
ก็ไม่เคยจะมีความรักสักที ก็ไม่มีอะไรเป็นสีชมพูคนอื่นคู่กันชื่นชมหัวใจ เราได้บอกก็รู้ไม่รู้ไม่เคยมาโนเรื่องหัวใจ แต่ทำไมพอมาได้พบเจอเธอ ก็ได้เจอเรื่องราวชีวิตแตกต่างทุกอย่างเข้ามาไม่ทันตั้งตัว ไม่มีส่งสัญญาณเป็นเหมือนเรื่องในความฝัน ทุกความรู้สึก มันเปลี่ยนไป สับสนอะไรอย่างนั้น หัวใจเริ่มเดาไม่ถูกใครทำให้ต้องไว้วันมันไม่แน่ใจ เธอคนนี้ใช่หรือเปล่า Please show me now.
หานี่หานี่เลยไม่เตือนฉันสักทีหัวใจเธอมาคิดไงอย่าปล่อยมันอย่างนี้แบบว่าสงสัยแบบว่าสงสัยอาการไม่ดีไม่ช่วยเตือนก็มาแจ้งเตือนบอกให้รู้